ฮัลโหล สวัสดีจ้าเพื่อนทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira Channel นะคะวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะเราจะมาลองแป้งให้สาวๆดูกันนั่นเองค่ะ แป้งในวันนี้ที่เราจะมาลองนั้นก็คือ แป้งของ Cathy Doll นะคะ Magic Dolly Face Two Way Cake Powder เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ และสีที่แน็กซื้อมานะคะก็คือเบอร์ ยี่สิบห้า นะคะ Sand Beige นั่นเองค่ะ ก็แน็กดูจากตัวอย่างสีแล้วคิดว่าน่าจะเข้มแหละ ก็เลยลองซื้อมานะคะ แน็กซื้อมาในราคา สองร้อยสิบเก้า บาทนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่เคาน์เตอร์ของ Cathy Doll เนี่ย หรือว่าร้านของเขาเนี่ยขายเท่าไหร่ แต่ว่าแน็กซื้อมาในราคานี้นะคะ โอเคก็มาแกะลองกันเลยดีกว่า
คำโปรของนางคือแป้งติดแอร์หน้าปัง ปกปิดฟิตผิวลดริ้วรอยนะคะ ตื่นเต้นมากเวอร์
อ่ะข้างในตัวตลับของนางก็จะเป็นตลับสีม่วงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังค่ะ สีแป้งเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเทียบกับใบหน้าของแน็กนะ ก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ซีกแรกนะคะแน็กจะลองลงแบบใช้พับให้ดูนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งแน็กจะใช้แปรงนะคะ
ก็มาดูกันว่าผิวเข้มจะใช้แล้วรอดไหมนะ ลองเลย อืม กลิ่นหอมอ่ะ ชอบกลิ่นมาก
วันนี้ตลกหน่อยนะ เพราะว่าแน็กเอากิฟแบบมาติดตรงข้างๆ ไม่ให้ผมมันปกหน้านะคะ ก็ กิฟเบอร์ใหญ่เวอร์ อ่ะอันนี้ก็เป็นลงแบบครึ่งหน้านะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันสว่างขึ้นมาจากฝั่งนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็แน็กชอบเนื้อของเขามากเลยนะ มันเนียนๆดีอ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือซูมให้ดูใกล้ๆนะ ก็ เนื้อนางโอเคอยู่นะ ไม่ได้แบบว่าเป็นคราบตกร่องน่าเกลียดนะคะ เนี่ยคือนางไม่ได้ปกปิดมากเห็นไหมยังเห็นรอยนิดๆของแน็กอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ปกปิดอะไรเลย ก็คงต้องบิ้วเอานะคะ ถ้าต้องการการปกปิดนี้ ก็ถ้าดูซูมกันใกล้ๆขนาดนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้สว่างแล้วก็เนียนขึ้นมานิดนึงจากหน้าปกติของแน็กนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองแบบว่าเต็มๆหน้าให้ดูแล้วกันนะคะ โดยอีกข้างหนึ่งแน็กจะใช้แปรงนะคะ
ข้างนี้ที่แน็กใช้แป้งก็เพราะว่าเวลาแต่งหน้าปกติแล้วเนี่ยแน็กจะไม่ค่อยใช้แป้งพวกนี้ในการแบบว่ากดย้ำมากมากนะ เพราะว่าแน็กไม่ชอบอะไรที่มันแบบเยอะบนหน้าเรา เออแน็กเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าแบบหนักๆจัดๆเท่าไหร่ในชีวิตประจำวันค่ะ ก็จะแบบใช้แป้งปัดเอามากกว่านะ
ก็หลังจากที่ลงทางด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นความต่างนิดนึงนะว่าฝั่งนี้มันจะเนียนนะคะ แต่ฝั่งนี้จะให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะ ก็ผ่านทั้งสองแบบเลยนะคะ คือรอดอะตัวนี้มันรอดนะคะ เบอร์ ยี่สิบห้า นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม อ่ะเดี๋ยวซื้อผิดเบอร์ไปจะลอยนะลูกนะ โอเค ก็สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นอ่าของ Cathy Doll นะ แน็กให้ผ่านนะคะ แล้วก็ First Impression เนี่ย ใช้แล้วชอบนะ เออ มันรู้สึกว่าเนื้อแป้งเขาเนียนดี แล้วก็กลิ่นหอมนะคะ เออ พับเขาก็โอเคเลยอะคือแล้ว finish look ที่ได้มานะรู้สึกมันก็ก็ดีงามนะคะ โอเค ฉะนั้นตัวนี้ recommend แล้วกันเนาะ ราคาก็ไม่แพงด้วย ก็ไปดูกันได้ที่ร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบร้านของเขาเลยนะคะ ก็ไปดูกันได้นะจ๊ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาแป้งตัวใหม่ๆแล้วก็ไปลองดูกันได้นะคะ โอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe channel แน็กด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค ก็แน็กต้องขอตัวไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บ
ฮัลโหล ก็ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะคะ เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะ เพราะว่าแน็กเนี่ยจะทดสอบการกันน้ำให้ดูนะคะ ก็แน็กไม่ได้คาดหวังกับการกันน้ำนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้การันตีนะ แต่ว่าอย่างน้อยมันต้องไม่เป็นคราบนะแน็กว่าก็เลยจะมาลองให้ดูนะว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยมันจะเป็นคราบไหมอะไรยังไงนะคะ
งานแมนนวลมากงานห้องน้ำอีกแล้วนะก็ไม่พ้นงานฝักบัวนะคะ
ไป เอ้า เสื้อเปียก ก็เดี๋ยวแน็กจะใช้ทิชชู่นะคะ ดูว่าจะมีอะไรหลุดออกมาบ้างไหม โปะไปเลย อืม แน่นๆ เน้นๆ โอเค ก็นี่เป็นทิชชู่หลังจากที่ซับหน้าออกมาแล้วนะคะ ก็ มีหลุดออกมาบ้างนิดนึงนะ เห็นไหมมีเหลืองๆบ้าง แต่ก็ไม่เยอะเลยนะคะ แล้วหน้าก็ยัง โอเคอยู่นะ อืม โอเคค่ะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะ มาทดสอบเล็กๆน้อยๆให้ดูแล้วกันนะคะ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บาย